ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม หกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม เก้า สี่ ห้า หก ครับเลขล่างก็ออก เก้าสี่ เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเลขวิ่งพี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด เจ็ด กับ หก กับมาหกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันออกห้าหกพี่น้อง ครับพอมันจับให้มันดูพี่น้อง หกหก หกเจ็ด ออกห้าหก ครับถือว่าเลขวิ่ง บ่พลาดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบห้า ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับสามกับหนึ่ง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อจับคู่เด่น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามนะครับ ห้าสาม เจ็ดหนึ่งนะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้องเด้อพอพอเน้นให้ที่ ห้าสาม เจ็ดหนึ่งนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัว สองห้าสาม สามเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เตรียมขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังเด้องวดนี้พ่อ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูดสามกับหนึ่ง ครับจับคู่เด่นพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ห้าสามเจ็ดหนึ่ง ครับเน้นห้าสามกับเจ็ดหนึ่งพี่น้อง สามตัวก็สองห้าสาม สามเจ็ดหนึ่งนะครับ ครับพอเพิ่นโทรมาบอกนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้มีไลน์กันนะครับ พ่อดอนลาวพุธที่สิบห้าตุลาคมหกแปดนะพี่น้องเนาะสามกับหนึ่ง ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามห้าสามเจ็ดหนึ่ง ตามนี้นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะครับ เอาก็เตรียมก็อวยพรคอยเข้าขอให้ปัง เนาะพี่น้องจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม